สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรีวิวหมู่บ้านพฤกษา 12 เส้นเลียบคลองหลวงคลอง 3 จังหวัดปทุมธานีนะครับ บ้านนี้อยู่ซอย 1/3 นะครับ อยู่ช่วงต้นโครงการเข้าออกได้อย่างสะดวกมากๆเลยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาพาชมนะครับบ้านนะครับแบบใหม่นะครับที่เราได้จัดสรรมานะครับผม โดยบ้านหลังนี้เราทำเป็นซีรีส์ใหม่นะครับผมเพิ่มความมีมิติให้กับตัวบ้านนะครับ แล้วก็ทำให้คุณลูกบ้านเนี่ยได้อยู่อย่างอบอุ่นแน่นอนครับ เดี๋ยวผมนะครับจะพามาชมบริเวณหน้าบ้านกันก่อนนะครับ บริเวณหน้าบ้านเนี่ยจะมีแปลนนะครับที่หน้าบ้านค่อนข้างกว้างนะครับ จอดรถได้ 2 คันนะครับ ในบ้าน 1 คัน หน้าบ้านอีก 1 คันครับ บริเวณนี้จะยกพื้นสูงนะครับทำให้คุณลูกค้าเนี่ยสามารถนำโต๊ะมาวางได้นะครับ หรือว่าคุณลูกค้าเนี่ยสามารถมาตากผ้าบริเวณนี้ก็ทำได้นะครับ ส่วนลานจอดรถของบ้านหลังนี้นะครับ จะจอดได้เต็มคันเลยนะครับสำหรับรถกระบะคันใหญ่ๆนะครับ ดูสิครับความกว้างเนี่ยโอ้โหค่อนข้างโอโถงนะครับผมเราต่อเติมนะครับหลังคาเมทัลชีทหน้าบ้านไว้ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อบ้านกับเรานะครับ ก็จะได้บ้านแบบนี้นะครับ อย่างที่คุณลูกค้าได้เห็นเลยนะครับ มีการต่อเติมเรียบร้อยแล้วครับผมคุณลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์ต่อเติมแล้วครับ และพิเศษสุดๆนะครับ เราจะแถมปั๊มน้ำแทงน้ำให้กับคุณลูกบ้านด้วยนะครับ เราจะใช้เป็นยี่ห้อมิตซูบิชินะครับอย่างดีเลยครับผมแข็งแรงทนทานแล้วก็ประหยัดไฟด้วยครับ ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับจะสามารถดึงน้ำไปถึงชั้น 2 ได้อย่างสบายเลยครับ บ้านหลังนี้นะครับมีขนาด 18 ตารางวานะครับ ขอคนเงินเดือน 15,000 บาทก็สามารถกู้ซื้อบ้านหลังนี้ได้ครับผม เดี๋ยวพามาชมบริเวณในตัวบ้านกันนะครับ บ้านหลังนี้นะครับเราจะรีโนเวทใหม่หมดเลยนะครับ เปลี่ยนกระเบื้องใหม่ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ ทาสีใหม่หมดเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าเราใช้เนี่ยของมือหนึ่งเกรดอย่างดีเลยนะครับผมทำให้คุณลูกบ้านเนี่ยซื้อบ้านมือสองแล้วความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านมือหนึ่งเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบริเวณห้องครัวนะครับผม ห้องครัวหลังนี้นะครับผมจะมีขนาดที่กระทัดรัดนะครับ เป็นครัวรูปตัวไอขนาดยาวเลยครับผม มีการต่อเติมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทำผนังให้นะครับผม เจาะช่องแสงไว้ให้ด้วยนะครับทำให้โซนครัวเนี่ยดูแล้วไม่อึดอัดนะครับผม คุณลูกบ้านนะครับจะได้แบบนี้เลยนะครับ เราต่อเติมไว้ให้แบบนี้เลยสำหรับลานซักล้างบริเวณด้านหลังนะครับ ก็สามารถติดตั้งเครื่องซักผ้าได้นะครับผมเดินท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระเบื้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เห็นไหมครับว่ากระเบื้องของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความหรูหรานะครับ แล้วก็ดูไม่จำเจนะน่าเบื่อเกินไปครับ สำหรับห้องน้ำห้องนี้นะครับก็มีความสบายมากๆเลยนะครับสุขภัณฑ์เนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับผมเราติด rain shower 2หัวไว้ให้ครับแล้วก็มีการเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับอ่างล้างหน้าติดชั้นวางติดกระจกไว้ให้ปูกระเบื้องใหม่หมดเลยนะครับเข้ามาปลดทุกข์ที่นี่รู้สึกสบายใจมากๆเลยครับ สำหรับบริเวณชั้น2นะครับจะประกอบด้วย3ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับผมจะมีขนาดที่กระทัดรัดนะครับเหมาะกับครอบครัวเริ่มต้นนะครับผมจะพาไปชมบริเวณห้องนอนแรกบริเวณหน้าบ้านกันก่อนนะครับสำหรับบริเวณหน้าบ้านนะครับผมจะมีขนาดกระทัดรัดนะครับอันนี้เป็นห้องนอนที่1นะครับของเราจะเป็นกระจกใหม่เป็นกระจกบานสไลด์เขียวตัดแสงนะครับอบสีดำนะครับผมทำให้บ้านเนี่ยมีความโมเดิร์นมากขึ้นนะครับสำหรับบริเวณห้องนอนห้องที่2นะครับจะเป็นห้อง master bedroom นะครับจะติดกับห้องนอนที่1เลยนะครับผมห้องนี้จะได้ระเบียงด้วยนะครับทำให้ห้องนี้จะดูกว้างเป็นพิเศษนะครับเพราะมีช่องแสงเข้านะครับสามารถเปิดระเบียงนะครับออกไปรับอากาศบริสุทธิ์หน้าบ้านได้ด้วยครับเดี๋ยวผมพามาชมบริเวณระเบียงกันครับผมบริเวณระเบียงเนี่ยเราจะมีการปูกระเบื้องใหม่หมดเลยเห็นไหมครับทาสีใหม่นะครับผมต่อเติมหลังคาเมทัลชีทด้านล่างไว้ให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิวหน้าบ้านนะครับผมบ้านในซอยนี้อยู่กันค่อนข้างสงบนะครับผมแล้วก็อยู่กันไม่หนาแน่นมากนะครับทำให้บ้านหลังนี้มีความอบอุ่นและสงบมากๆเลยครับสำหรับหมู่บ้านพฤกษา 12 เนี่ยจะมี 3 ห้องนอนนะครับนี่ก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับผมที่อยู่ในตัวบ้านหลังนี้นะครับมีขนาดกระทัดรัดเช่นกันครับเปลี่ยนกระจกใหม่ให้แล้วนะครับทำให้คุณลูกบ้านเนี่ยสามารถทำห้องนี้เป็นห้องพระได้หรือเป็นห้องเก็บของหรือเป็นห้องนอนเล็กก็สามารถทำได้ครับบริเวณห้องน้ำชั้นบนนะครับก็สามารถใช้ได้จริงนะครับผมเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ให้หมดเลยนะครับปูกระเบื้องเหมือนชั้นล่างเลยครับทำให้ห้องน้ำห้องนี้สามารถใช้งานได้อย่างทั่วถึงเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาบ้านหลังนี้นะครับหมู่บ้านพฤกษา 12 นะครับอยู่ใกล้บิ๊กซีคลองหลวงคลอง 3 นะครับบ้านหลังนี้อยู่ต้นโครงการนะครับซอย 1/3 นะครับราคาปกติอยู่ที่ 1,890,000 บาทตอนนี้มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีโอนลดเหลือ 1,590,000 บาทนะครับสำหรับหลังนี้ขอคนเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปก็สามารถกู้ได้แล้วครับบ้านหลังนี้ขนาด 18 ตารางวานะครับใครสนใจนัดชมบ้านสามารถนัดชมได้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือใครอยากลองยื่นสินเชื่อเบื้องต้นก็สามารถทักเข้ามาได้เลยครับสำหรับผมนะครับก็ขอจบการรีวิวบ้านหลังนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ